มีมดด้วย
อืม
เรียนไหมคะเรียนค่ะเรียน สิบกว่ารูปผูกจิตมันซื้ออย่างละทุเรียนนั่น ไม่มีซื้อนะซื้อทุเรียนไปเลย
หลงลับลอ
อืม
ชิมดิ กินได้
นิ่มยังยุด
นี่ กำลัง
ลองเบิ่งสิ
ก็ยางตัดไปกับเครื่องเต็มจอเลยเด้อ
กำลังอร่อย
โอ้นิ่มแล้ว
ได้ไหม
กำลังอร่อยเลยบอกให้เลยว่ากำลังอร่อย
ถบตีนออกไปแน่ ไม่ไม่บอกอีบาสไม่ได้บอกคุณยุทธ
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเทสได้ก่อนนะฮะ
เทสแล้วปรากฏว่าได้ใช่ไหม
อร่อย
ได้บอ
เนื้อมันแบบ เหนียวเหนียวนะพี่ยุทธนะ
อืม
อร่อย
อย่ากินหลายแล้วนอนมาได้
คิวซีผ่านแล้วครับ ผมไม่เชื่อลองชิมดูครับ
เนาะ
เนื้อมันเหนียวดี
เหนียวเนื้อเหนียวเลย
อืม
อืม
ถ้าย่างก็ไม่อร่อยแล้ว
เหมือน เหมือนมีฟิล์มเคลือบอ่ะ
อืม โมเมนเตเตอร์
นี่คือผู้คำบวชในวงการทุเรียน
ลูกนึงมันได้เท่าไหร่
ไม่คิดว่ามันจะ
เอาแล้วเขาจะล้างมือเห็นอย่างเดี๋ยวเขาก็กินอีก
คิดว่ามันจะมันจะ
ไม่เละไม่เละ
เหมือนมันจะสุกเกินเนาะ
เนื้อมันเหนียว เนื้อมันเหนียว เดี๋ยวบ้า
อยากจะนั่งช่วยพี่ยุทธแต่ว่าไม่มีเก้าอี้
โอ้ยอย่า
ด้วยไป ป่าซอยเราแป๊บเดียว
อย่าคือหลาย
ป่าง่าย
นั่งพื้นไปเลยลูก
บอจ้า กางเกงเพิ่งซักไปร้อยกว่าบาท
ดู
เราจะได้ซักผ้าอีกแล้วนะนั่นน้อยเลยชุดเดียว
ๆให้พี่ยุทธแงกให้ที่ละแล้วก็
เออ
พี่ยุทธเป็นคนแงะเราเป็นคนแกะ มันแสบดีเนาะ แกงบ่ได้แล้วอะบาดมันเละแล้วนั่นมัน มันต้อง ตอนที่เอามาใหม่ๆนั่นคือแกงเนาะ อื
เหี้ย
ม กินตกเบิกก่อนเด้อพี่น้อง
ดีดีเลย อืม
อืมนี่แข็ง
อืม
เนื้อดี
ดี ไม่หรอกไม่คิดว่าไม่
เม็ดรีบนะ
คิดว่ามันน่าจะเละ
ไม่ไม่ไม่เออคิดตอนแรกคิดว่าจะได้พวกกลิ่นมันแรงแต่ที่ไหนได้ไหมแสดงว่าเพื่อนไม่ได้ป้ายยา
อืม
ทุเรียนไม่ได้ป้ายยาเลย
ถ้าปลายาเละแล้ว
ถ้าป้ายยาเนี่ย
ไม่เอา
ชิม
ขนาดนี้ออกเรื่อง
ไปอยากคือเลี้ยงสุกบ่
เร่งให้มันสุก
อืม
ถ้าพี่กินอ่ะ
ถ้าป้ายยาล่ะถ้ากลิ่นออกขนาดนี้ป้ายยาน่ะ น่าจะเละละ มันกึดกึดดี
กินรอด อิ่มแล้วก็จัง
ได้แล้วหนึ่งป๋องพี่น้อง
เอานี่เอาก็ไม่วางใคร
มันเข้ามาในช่องแอร์
พากันเฮ็ดอันพากันเห็นแล้วก็พากันนั่งแนมเนาะ อืมบัดอยู่พุ่นน่ะนะสั่งเขาคิวพุ่นนะ เขาคิวยังไม่ได้กินนะมีเงินก็ไม่ได้กินนะจ๊ะแต่ไม่ได้คิว สิบสองสิบสามหน่วยพาลงไป